ลมเก่าเล่าเรื่องความหลังครั้งมาติดลม
ขอเชิญนักทอยแก่นร่วมแข่งขันเปตอง นทพ.เทิดพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี วส.921 ครับ ครั้งที่ 18 วันพฤหัสบดีที่ 2 กุมภาพันธ์ 2566 ทั้งประเภทประชาชนทั่วไป โอเพ่น และประเภทเยาวชนอายุไม่เกิน 18 ปี ขอสงวนสิทธิ์เฉพาะในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์เท่านั้น ชิงเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า 62,000 บาท ณ สนามเปตอง สถานีวิทยุ 921 ตำบลนาแซง อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ ดาวน์โหลดใบสมัครได้ที่เว็บไซต์ rbs921.rtarf.mi.th สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สถานีวิทยุกระจายเสียง 921 โทรศัพท์ 056-708-718 หรือพันตรีสถิตกองพล โทรศัพท์ 087-212-5235 Line ID สถิตกองพล อย่าลืมพบกันนะครับ
ไม่เคยรู้จบ หากได้มาพบ เผลอใจติดลมรักเธอ